สวัสดีครับผมผมเซลแพรจากโตโยต้าพารากอนคลองเจ็ดครับสำนักงานใหญ่ครับผมมาครับผมจะพามาเบิ่งครับรถตอนเดียวมันเฮ็ดหยังได้แน่ครับผมเชิญครับผม อันนี้คือเป็นรถของตอนเดียวของ โตโยต้านะครับผมแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับผมมันเฮ็ดหยังได้แน่ครับผมเชิญมาเลยครับผม ตัวนี้ครับจะเป็นตัว อ่าเฮ็ดช่วงล่างมาเลยครับซีตันนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว ลอกอ่า ดึงเข้าเกาออกนะครับผมใส่ตัวเพลาลอยครับผมเพลาลอยที่ ซี พี วาย ครับผมลอกกระทาพาขอบสิบสี่ครับผม ยาง เจ็ดจุดห้า ครับผมอ่ะตามมาเบิ่งครับผม ซีตันมันเป็นอย่างไหนเขาก็เรียกว่าซีตันครับผม ซีตันครับคือเขาจะเติมแหนบฝั่งละแปดโตครับผมและก็เอาโชคเก่าออกด้วยครับผมเอาโชคเก่าเพราะว่าโชคเก่ามันกระบอกมันหน่อยครับผมใส่โชคกระบอกใหญ่ขึ้นครับฝั่งละสองตัวครับผมโชคตรงและกับโชคไขว้ครับผม นะครับผม มาเบิ่งคำเครื่องนะครับว่ามันมีอย่างแน่ครับผมต้นนี้เขาก็จีดามกระบะให้ครับผมดามกระบะบนล่างกันกระบะฉีกขาดครับผมเพราะว่าตัวนี้ความแข็งแรงมันก็คืออยู่น้ำตรงที่ดามกระบะครับผมและก็เพิ่มพิเศษครับจะมีตัวกรล็อกท้ายครับผม เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งครับผมเพื่อกระบะหลังฉีกครับผม อ่ะโอเคครับ บอกยังที่แล้วก็อยากพูดว่าจะเป็นรถอ่าเป็นเจ้าของรถโตโยต้าโตรถคอกนี้ได้ยังไงครับผมอ่ะมาบอกเรื่องไฟแนนซ์ครับผม ตัวนี้สามารถออกได้ทุกอาชีพครับผมออกได้ทุกอาชีพครับผม เป็นจังไดแน่ครับผมเพียงแต่เฮามีโตสำเนารถของ โตโยต้าครับผมสำเนารถของอีซูซุครับผมหรือว่าสำเนารถยี่ห้ออื่นต่างค่ายครับครอบครองรถมาเกินมาสามปีครับผม ปิ้งจบอยู่ห้าพันครับผม นอกจากนั้นแล้วครับผม เป็นยังไงครับมันจะผมจะเป็นยังไงผมจะแถมอย่างแน่ครับผม จะแถมไม่แม้กระทั่งอ่าปักอ่าพรบ จดทะเบียนนะครับผม ทำสัญญาไฟแนนซ์ครับที่แถมครับผมแล้วก็ประกันเชิงพาณิชย์แล้วก็ใบวิศวกรครับผม ห้าพันจบปิ้งครับเซลแพ้คนเดียวโตโยต้าพารากอนโค้งเจ็ดครับผม